เรามาตุลอฮิวรากาโต
วันนี้นะคะพวกเรานะคะจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง
ปิโตรเลียมค่ะ ค่ะ ปิโตรเลียมนะคะเออเออวันนี้เราก็มาอยู่ในรถปิโตรเลียมนะคะ ซึ่งรถปิโตรเลียมเนี่ยได้มาที่ธรรมมิสลามท่าอิฐนี่เองค่ะธรรมิสอยู่ไหน
อยู่ท่าอิฐ แต่ว่ายังไงอ่ะเป็นของบริษัทปตทนะคะ แบบเขาเอา ความรู้แปลกๆใหม่ ๆ มา มามาไว้ที่โรงเรียนเราให้เราได้เล่นเกมบนรถ มีเกมมากมาย แล้วก็มีการสแกนบาร์โค้ดแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะและปิโตรเคมีนะคะ ปัจจัยที่ ห้า ของชีวิตค่ะปิโตรเคมีนะคะเป็นสารประกอบของไฮโดไฮโดรคาร์บอนนะคะที่ได้จากการแปรสภาพผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมค่ะ
น้องๆรู้ไหมครับว่า นอกจากปตท จะทุ่มเทกับภารกิจสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานแล้ว
ได้แก่น้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติซึ่งแพร่ซึ่งผ่านกระบวนการในโรงกลั่นน้ำมันและโรงแยกก๊าซธรรมชาติค่ะ
ยังใส่ใจกับการดูแลสังคม ชุมชนและสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไปอีกด้วย
ก่อนนำมาใช้เป็นวัตถุดิบเมล็ด
ตั้งแต่กิจกรรม
พลาสติกและวัสดุสังเคราะห์ต่างๆทดแทนธรรมชาติทดแทนทรัพยากรธรรมชาติที่นับวันจะหมดหายไปค่ะ
เสริมสร้างความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม พัฒนาชุมชนเสริมสร้างคุณภาพชีวิต ทำรงไว้ซึ่งศิลปะ
และนี่นะคะก็คือบรรยากาศภายในรถปิโตรเลียมค่ะ
และวัฒนธรรมของชาติ
ถ่ายตะถ่ายตะถ่าย
พัฒนาการกีฬาของประเทศ
สั่งให้กูแพนกล้องเลยนะ
น้องๆ น้องๆรู้ไหมครับว่า นอกจากจากปตทจะทุ่มเทกับภารกิจสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานแล้ว ยังใส่ใจกับการดูแลสังคม
ต่อ
ชุมชน และสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไปอีกด้วย
และนี่นะคะก็คือภาพบรรยากาศทั้งหมดนะคะ ที่วันนี้บริษัทปปปตทปตทเนี่ย
กิจกรรม
ปตท
สร้างความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม
ปตทเนี่ยได้มาที่โรงเรียนธรรมิสลามเราค่ะ ถ้ามีโอกาสหน้านะคะก็ขอให้บริษัทปตทเนี่ยมาที่โรงเรียนเราอีกค่ะ
พัฒนาชุมชนเสริมสร้างคุณภาพชีวิต
วันนี้ทางพวกเรานะคะนักเรียนชั้นม .ห้า สองก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ธำรงไว้ซึ่งศิลปะและวัฒนธรรมของชาติ
สวัสดีดิสวัสดีค่ะ